อย่าดูถูกพลังของความเชื่อนะคะ เพราะว่าความเชื่อเนี่ยเปลี่ยนคนมาแล้วมากมายค่ะ ทุกคนทราบไหมคะว่ามนุษย์คนเราเนี่ยมีเซลล์สมองค่ะที่เรียกว่า neuron ก็คือมันเนี่ยจะสร้างโครงข่ายนะคะ ถ้าเราคิดบวกเนี่ยไอโครงข่ายตัวนี้มันก็จะแผ่ไปทั่วสมองของเรานะคะทำให้นะคะ เราเนี่ยเจออะไรนะคะ ก็จะเจอแต่เรื่องดีๆค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ หาก neuron อันนี้มันคิดลบนะคะ สมองของเราก็จะทำงานเหมือนกันค่ะ ก็จะหาเรื่องลบๆ จะหาสถานการณ์ต่างๆนะคะ ที่ยิ่งลบนะคะ มาให้คุณได้เจอค่ะ เพื่อเป็นการพิสูจน์หลักฐานในสิ่งที่คุณคิดนะคะ คุณลองสังเกตนะคะว่าหลายๆครั้งถ้าคุณคิดดีนะคะ สิ่งดีๆมันก็จะมาหาคุณค่ะ แต่ถ้าคุณนะคะเป็นคนแบบคิดลบนะคะขี้อิจฉาหรือว่าแบบ คือเป็นคน negative นะคะ สิ่งที่คุณจะเจอก็คือคุณก็จะเหมือนดึงดูดแต่พลังงานลบๆเข้ามาหาคุณนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ความเชื่อเนี่ยเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากเลยค่ะ ถ้าเราเชื่อว่าเราเป็นยังไงนะคะ เราก็จะเป็นอย่างนั้นค่ะ เหมือนอย่างคุณนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณคิดว่าคุณทำได้นะคะ แค่นี้ค่ะ คุณก็สำเร็จไปแล้วครึ่งทางค่ะ ถ้าคุณสนใจนะคะ คอนเทนต์สาระดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามที่เพจ Passion to Win นะคะ